ได้ไหม
สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้พาชมสวนเงาะนะคะ มาชม เงาะที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ลำไยหมดแล้วแม่ หมดเมื่อวานนี่เองเราก็ไม่ได้โทรบอกว่า
ลำไยหมดแล้ว จะมาซื้อลำไย
เราบอกว่าวันเสาร์เราจะมาก็นึกว่ายังไม่หมดครับ
นี่ อันนี้เงาะ คุณป้าขายยังไงคะเงาะ
โล30จ้า 4
เนี่ยผมอยู่
อ๋
โล 100
นี่แหละ
อ
จ้า
ผมอยู่ที่
นี
ตอนนี้กินเอามอง่เอาไง
น้องๆอ่ะใช่ใช่ พอดี
นี่คือเงาะ
ทางเซฟตี้ที่อยู่ที่นี่เขาบอกว่าผมไม่ค่อยได้มาผมอยู่ที่ประจำอยู่ที่เชียงรายแต่ว่าผมได้วิ่งดูทั้งสายนี่
นี่คือเงาะของจังหวัดเชียงราย
ก็เลย ทีนี้เดี๋ยวให้จะเอาเงาะไหมจะให้เขาเก็บไว้ให้ไหม
เอ
จะเอากลับวันไหน
าแค่ไป
เนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นครับ
กินก็พอ
ในวันนี้แล้วเหรอ
มีคนเก็บปะ
คนหมูนี้ไม่
นี
วัน
เยอะ
่
นี้มีคนเก็บ
ขอไปถ่ายเงาะที่ต้นนี้หน่อยนะคะ
เอาเลยถ่ายเลยถ่ายเลยจ้า
นี่
ขอบคุณค่ะ
เอาไปใกล้ๆนั่นแหละ
นี่
เอาเยอะไหมเอาประมาณ
แม่เอาสักกี่โลอะแม่
ก็
เราเอาไปกินใช่ป่ะ
ประมาณ 2 กิโล
ครับ
ผมไม่คนใต้เรากินเงาะนาสารแต่ว่าเรามา
นี่มันอร่อยกว่า อ่ะกินเป็นค่ะ
นี่
แต่ที่นี่มันกรอบ
คุณป้าบอกว่าเงาะทางนี้อร่อย
ลูกมันเล็กกว่าหน่อย
นี่เลย
ว่าแห้งกรอบ
นี่
เอาลำไยก็เอาไปกรุงเทพมาแน่เมื่อวานนี้ยายได้
ดกจนถึงถนนเลย
ผมจะส่งไปให้เขาทั้งกรุงเทพแล้วนะ
เนี่ยค่ะ
ไม่ได้ เอาไปคัดหมด เอาสัก แม่เอากี่โล ได้บอกป้าไว้เดี๋ยวเราไปตอนเย็นก่อนที่เรากลับเชียงรายเราแวะมาเอา
เอาจะเข้าไปนี่แต่เย็นๆหน่อยใช่ไหม
ครับใช่ครับเย็นๆนู้นแล้วครับ เย็นแก่ๆเลยอ่ะ
จ้า
อ่า
ทางนั้น
อ่า
เอาหามๆเนาะไม่ต้องเอาแดงเกินก็ได้เนาะจ้า
ครับครับคุณสาวไปไหนคุณอ้อมไปไหน
สาวขายของนั่นแหละ
อ่า
ขายของที่นั่นแหละ
นี่มีต้นมะม่วงแซมด้วย นี่ฝั่งนี้ก็เยอะ
หาลูกน้องอยู่นะ ไป ร้านปากใต้เนี่ย
นี่ ดกมากเงาะต้นใหญ่เลย นี่ อยู่ติดถนนเลยค่ะ นี่ถนนเส้นนี้ก็คือไปเชียงของค่ะ ก็ มากับเซฟตี้เอก มาที่ เจาะอุโมงค์ของรถไฟฟ้ารางคู่ ที่ดอยหลวง นี่ เจอคุณป้าขายเงาะเลย ถือโอกาสเก็บ ภาพเป็นคลิปวิดีโอมาฝากนะคะ นี่คือเงาะของจังหวัดเชียงรายค่ะ นี่ ก็ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ